เลย จะมีบอกเลยค่ะว่า อัปเดตระบบลงชื่อเข้าใช้ ไปหาคำว่า แรมและที่เก็บข้อมูลของน้องปาก็เช่นเดียวกัน ไปที่แรมและเก็บข้อมูล ตัวนี้จะบอกเลยค่ะว่า ทั้งหมดน่ะหน่วยความจำของเราอ่ะ เครื่อง B เนี่ย 512 กิกะไบต์นะคะใช้ไปแล้ว
บีเอาใหม่ บี
112 เหลือเยอะ
ใจเย็นๆบี บี ใจเย็นๆเอาใหม่
ฟังอยู่ค่ะ
เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งไปทีละขั้นตอนช้าๆเลย เริ่มต้นเราจะไปที่ไหนทีละขั้นทีละตอนนะ ทีละขั้นช้าๆช้าๆเริ่มต้นให้ไปที่การตั้งค่า
เนี่ยค่ะ เริ่มต้นไปที่การตั้งค่า
โอเคการตั้งค่านะเพื่อน
ใช่ค่ะเมื่อกี้พี่ก็บอกว่าไปที่การตั้งค่า
ๆไม่ใช่ไม่ได้ไม่บอกแต่ว่าช้าๆหน่อยเพราะว่าเขาจะช้ากันนะห้องเนี้ย อ่ะ เริ่มต้นทุกคนไปที่การตั้งค่านะคะอ่ะไปตามอ่ะขั้นตอนที่สองค่ะครูบีไปที่ไหน
ทีเนี้ย ขั้นตอนที่สองไปที่แรมและที่เก็บข้อมูล
จ้ะ พอเราเข้ามาปุ๊บเราเลื่อนไปหาใช่ไหมคะเลื่อนลงมาหาถึงแรมและที่เก็บข้อมูลนะอ่ะแล้วกดเข้าไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค กดเข้ามาแล้วยังไงต่อ
นี่ค่ะ กดเข้ามาก็จะเห็นรายละเอียดว่า แอปเราใช้ไปเท่าไหร่วิดีโอเราใช้ไปเท่าไหร่ถังขยะมีเท่าไหร่รูปภาพมีเท่าไหร่เราสามารถแตะเข้าไปแล้วก็ไปลบสิ่งที่ลบได้เลยก็คือถังขยะแตะเข้าไป ถังขยะที่เราลบออกมาแล้วนี่คือซ้ำจะไม่เห็นในเครื่องแล้ว ฉะนั้นน้องปลา พร้อมที่จะแชร์หน้าจอไหมคะจะได้เป็นการทำไปเลย
พร้อมค่ะพร้อมค่ะครูบีพร้อมค่ะ
นะคะน้องปลา แชร์หน้าจอได้เลยจ้า ค่ะน้องปลาเลื่อนไปทางซ้ายหรือทางขวาไปหาคำสั่ง นี่ค่ะการตั้งค่าแถวบนสุดหน้า ตัวนี้ รอมเนี่ย256 GB นะคะ ไปที่ดูที่รูปภาพเลื่อนไปค่ะเลื่อนอ่านไปเรื่อยๆเลื่อนขึ้นไปค่ะ
รูปภาพค่ะครูบี
1 2 Android เวอร์ชันอัปเดตแล้วอื่นๆเอกสารไม่มีเกมไม่มี แอป 25 GB ใช้ไปแล้ว แตะไปที่ ก็ไม่เยอะนะคะ หน่วยความจำเยอะเหลือเยอะ ถอยไปที่แรมและที่เก็บข้อมูลมองไปด้านบนค่ะกดถอยกลับ เห็นไหมคะ มีทั้งหมดเนี่ยมี 256 GB ใช้ไป 51 GB เหลือตั้ง 200 แสดงว่าตัดประเด็นนี้ไปนะคะ ตัดประเด็นนี้ไปที่บอกว่าหน่วยความจำเต็มนะคะ ถอยกลับไปค่ะ ถอยกลับไป
ถอยไปที่ไหนคะ
ถอยกลับ มองมาด้านล่างนะคะ จะมีขีด3ขีดแล้วก็วงกลม แล้วก็ลูกศรเครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ แตะไปที่เครื่องหมายน้อยกว่า มองมาด้านล่างจอสุด ถอยอีกค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ถอยไปที่หน้าจอปกติค่ะ ทีนี้คือเมื่อกี้เราไปที่ Google ใช่ไหมคะ เราไปที่ Google หน่วยความจำเต็มตรงเนี้ยไม่แน่ใจว่าตรงไหนแต่กลับไปที่การประมวลผลอีกรอบ กลับไปที่การประมวลผลอีกรอบค่ะ ไปที่ Google ค่ะ ไปเริ่มทำใหม่ เพราะดูแล้วหน่วยความจำไม่เต็มนะคะ ดูแล้วหน่วยความจำไม่เต็มค่ะ แต่ไปที่ Google แท็บ Google ข้างบน แล้วก็ไปที่ Gemini ค่ะ แตะเลยค่ะ ถอยกลับไปยกเลิกแตะไปถอยกลับค่ะ ยกเลิกคำสั่งนี้ เคลียร์หน้าจอให้หน่อยค่ะแตะไปที่ Gemini ค่ะคำสั่งแรก ค่ะ ทีนี้คุณปาแตะไปที่คำว่า Google เนี่ยค่ะ ใต้ Google มีคำว่า GEMIA นะคะ Gemini แตะไปที่ Gemini ค่ะ เพื่อเข้าแอป มาแล้วแสดงว่าเมื่อกี้แตะผิดนะคะ แล้วก็กากบาทออกไปหน่อยค่ะ ขอต้อนรับสู่ Gemini เนี่ย ผู้ช่วย AI ส่วนตัวของคุณมีกากบาทอยู่ แตะไปที่กากบาทหนึ่งครั้งโอเคค่ะ แตะไปที่บวกค่ะ ทีนี้เข้าสู่กระบวนการเดิม มีอยากรู้ว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าความจำเต็มอ่ะ เป็นที่อะไรนะคะ แตะไปที่อัปโหลดไฟล์ค่ะ แตะไปที่อัปโหลดไฟล์ค่ะ รอสักครู่นะคะ อนุญาตขณะใช้แอปเดี๋ยวนะคะ เอาใหม่ค่ะ เมื่อกี้ไม่ได้กดตามที่บีบอกนะคะ คือเวลาแชร์หน้าจอแบบนี้เนาะบีจะเป็นคนบอกว่าแตะไปที่ไหนที่ไหน ถ้าแตะไปเอง แตะผิดแตะไปที่อัปโหลดไฟล์ค่ะ แล้วรอคำสั่งต่อไปนะคะ รอบีพูด รอก่อนนะคะ มาค่ะ แตะไปที่รูปภาพและวิดีโอค่ะ แล้วก็แตะไปที่อัลบั้มค่ะ สีฟ้า ไอคอนสีฟ้า เลือกภาพมาสักหนึ่งภาพค่ะ เนี่ยภาพสีฟ้านี่ก็ได้ค่ะ เป็นใครคะ มองมานับ1 2 3แถวสีฟ้ายืนเดี่ยวภาพสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ ชุดสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ
อ๋อ โค้ชพี่กันค่ะโค้ชพี่กัน
คุณปา
หนูเอารูปตัวเองได้ไหมคะ
อ๋ อโค้ชพี่กัน
ค่ะ
ได้ค่ะ มองไม่ชัดมันเล็กนึกว่ารูปของตัวเอง เห็นว่าจำได้ว่าตัวเอง นี่ก็ได้ค่ะเนี่ย ภาพเดียวเนี่ย สีเสื้อขาวอะค่ะ ที่ยืนอยู่ที่จั่วนี่ก็สวย ลักษณะบุคลิกได้ ที่เลือกมาเนี่ยไม่ใช่ค่ะ
รูปนี้เหรอคะ
มันเป็นภาพ ไม่ใช่ค่ะ กากบาทรูปออกไป รูปที่ยืนเสื้อสีขาวผ้าถุงสีแดงเนี่ยค่ะ ที่เป็นภาพยืนนะคะ ตรงจั่ว มันจะมีภาพนั่งกับภาพยืน
นี่ ตัวนี้เหรอคะ
ตัวไหนเอ่ย ตัวที่3ค่ะ แตะซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อยกเลิก แล้วก็ไปแตะภาพที่3มองไปทางขวาภาพที่3
แต่แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็กดติ๊กถูกด้านบนขวามือค่ะ
ค่ะ
ติ๊กถูกค่ะ รอ เดี๋ยวนะคะ ขอบีอ่านก่อน ไม่สามารถดำเนินการ อันนี้เขาหายไปเองใช่ไหมคะ ที่ยังไม่ได้แตะอะไร
ใช่ค่ะเขาหายไปเอง
ขออีกทีหนึ่งค่ะ บีอ่านไม่ทัน มีต้องอ่านคำสั่งว่าเขาจะบอกว่ามันผิดพลาดตรงไหน แล้วเราจะได้แก้ถูกที่ถูกจุดจ้ะ แต่ไปที่รูปบวกอีกครั้งหนึ่งค่ะ อัปโหลดไฟล์ค่ะ แล้วก็ขณะใช้แอปค่ะ เลือกไปที่ขณะใช้แอปค่ะ หนึ่งค่ะ แล้วก็อัปโหลดไฟล์ค่ะ แต่ไปที่รูปภาพและวิดีโอค่ะ แล้วก็เลือกไปที่อัลบั้มค่ะ เลือกภาพเมื่อกี้ได้เลยค่ะ มาแล้ว เนี่ยเลือก2รายการมานะคะ โอเค เก่งมากค่ะ ติ๊กถูกค่ะ
รอบนี้ไม่ขึ้นค่ะครู
น่า ได้ เห็นไหมคะ รู้ปัญหาแล้วไหมคะ เมื่อกี
ไม่
้อะค่ะ ตรงที่อนุญาตให้เข้าอะค่ะ อนุญาตให้เข้าอะไปเลือกผิด เห็นไหมคะ บีว่าบีแวบๆว่าเห็นว่าคุณการอะไปจิ้มผิดที่แล้วโดยที่ไม่ได้รอให้บีบอกว่าไปแตะอะไรโอเคค่ะ ทีนี้ พอเราออกจากหน้านี้ไปนะคะ คุณการ มันก็จะมาเริ่มต้นใหม่
คุณปลาคุณปลา
ฉะนั้น
ปลาค่ะครูบีชื่อปลาค่ะ
เห็นว่า KAN สวัสดีคุณการ <laughs> ตาไปมองสวัสดีค่ะ
คุณการนี่คือของลูกชายค่ะลูกชายเขาตั้งให้ไม่มี Gmail เป็นของตัวเองเป็นของลูกชายค่ะ
อ๋อไปหัดตั้งเมลนะ ไปหัดตั้งเมลของตัวเองนะคะ
ได้ค่ะ
ไปสมัครอีเมลให้ลูกชายพาทำนะคะ ให้ลูกชายพาทำแล้วก็เรียนรู้จากลูกชาย บีเองก็เป็นคนหนึ่งที่ลูกสอนมาค่ะ เมื่อก่อนก็แบบลูกทำให้นะทำให้แม่หน่อยทำให้แม่หน่อย พอลูกไม่อยู่ด้วยและ ลูกไปเรียนแล้วไม่อยู่ด้วยต้องทำเองค่ะ นี่แหละ โอเคค่ะ ลองจิ้มไปตรงที่ถาม Gemini ค่ะ จิ้มแช่ ว่าเมื่อกี้ได้ก๊อปปี้ไว้ตามที่ครูมิ้นสอนไหมว่าให้ก๊อปให้คัดลอกคำสั่งนั้นไว้อะได้ทำไหมคะ คุณปา ได้ทำไว้ไหม
ไม่ได้ทำค่ะเพราะว่ามันไม่รู้ว่าไปต้องไปจิ้มตรงไหนนะคะรู้แต่ว่าจิ้มแต่เลยไม่รู้ว่าไปจิ้มตรงไหนค่ะ
โอเค ค่ะ ทีนี้แตะไปที่วงกลมค่ะด้านล่าง มองมาข้างล่าง
วงกลมด้านล่างที่มีเครื่องหมายบวกกันเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ ข้างล่างตรงแถวเดียวกับขีดสามขีดจ้ะบีจะพาไปคัดลอกคำสั่ง
กดสามขีดเหรอคะครูบี
เห็นไหมคะวงกลม กดวงกลมค่ะ กดวงกลมค่ะ
วงกลมไหน วงกลมข้างไม้เหรอคะมันจะมีวงกลมสามเหลี่ยมไอเครื่องหมายบวกกับสามเหลี่ยมอะค่ะกดตรงไหนคะ
ไม่ใช่ ถัดลงมาอีกแถวหนึ่งค่ะ มีขีดสามขีด วงกลม แล้วก็เครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่า
อ๋ออ๋ออ๋อกดไปที่สามขีดใช่ไหมคะ
จ้า ไม่ค่ะ กดไปที่วงกลมค่ะ
โอเคค่ะวงกลมค่ะ
รอสักครู่นะคะ ไปที่ไลน์กลุ่มค่ะ เข้าไปที่ไลน์กลุ่ม
ลาย
เข้าไปที่ไลน์กลุ่ม ไปที่ไลน์กลุ่ม ไปที่ไลน์กลุ่มแล้วก็เดี๋ยวบีจะส่ง นี่ค่ะ ที่บีส่งเข้าไปให้อีกรอบ เลื่อนมาลงมาล่างสุด เลื่อนลงมาล่างสุด
ค่ะ
นี่แหละ จิ้มแช่ค่ะ เอานิ้วจิ้มแช่ไว้ จิ้มแช่ คัดลอกทั้งหมดค่ะ นี่ค่ะ กดไปที่คัดลอกหมด เสร็จแล้ว มองมาข้างล่าง แตะไปที่ขีดสามขีดค่ะ แตะไปที่ขีดสามขีด แล้วก็เห็นไหมคะ เลือกไปที่มันจะมีข้างล่างอะค่ะ มันจะมี pop-up ไอตัวที่ว่า ที่เรากำลังทำค้างไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ แตะเข้าไปข้างล่างอะค่ะ ข้างล่างขวามือ โขมในอันนี้ก็จิ้มแช่ตรงคำว่าถาม จิ้มแช่ตรงคำว่าถาม แล้วก็วางค่ะ แล้วก็กดส่งค่ะสัญลักษณ์ลูกศรขวามือที่ชี้ไปทางขวาค่ะข้างล่างลูกศรขวามือ แตะไปตรงนั้นเลยค่ะ เห็นไหมคะคุณปาเห็นไหม เห็นลูกศรไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะแตะเรียบร้อยค่ะแตะเรียบร้อยแล้วค่ะครูบี
เห็นเรียบร้อยแล้ว เลื่อนภาพดูข้างบนจะมีคำสั่งว่ากำลังประมวลภาพ แตะไปที่จอแล้วเลื่อนขึ้นข้างบนจ้ะ
ค่ะ
โปรดรอสักครู่เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่ง เป็นไงบ้างคะทุกคน
ขอบคุณมากค่ะเข้าใจเลย
พอจะ โอเค
แสดงว่าหนูติดไอ้ตรงหนูติดตรงที่ไปคัดลอกตรงนี้มาค่ะเพราะว่าหนูไปแล้วต่อไม่ได้
โอเค
ขอบคุณมากค่ะครูบี
ยอดเยี่ยมมากค่ะ ตรงนี้ค่ะอารมณ์นี้ค่ะ
อันนี้คือการประมวลผลนี่คือจบแล้วใช่ไหมคะครูบี
รอค่ะรอเดี๋ยวจะมีภาพเด้งขึ้นมา นี่มาแล้วเลื่อนไปดูสิมาหรือเปล่า เลื่อนจอขึ้นเลื่อนจอขึ้น รอเลื่อนจอขึ้นอีกค่ะรอแป๊บหนึ่งนี่กำลังประมวลผลรอแป๊บหนึ่ง น่ามาแล้วแตะไปที่ภาพหนึ่งครั้ง แตะไปที่ภาพหนึ่งครั้ง รอนะคะมองไปด้านบนขวามือจะมีลูกศรชี้ลงนั่นคือดาวน์โหลดภาพแตะไปค่ะ แตะไปที่ลูกศรชี้ลงด้านบนขวามือ กำลังดาวน์โหลดค่ะ นี่ล่ะ
โอ้ภาพสวยมากค่ะครูบีขอบคุณมากๆนะคะที่เลือกให้ขอบคุณค่ะสวยมากค่ะสวยมาก
เอาไปใช้ แล้วก็ ไปโพสต์ทุกช่องทางนะคะแล้วก็บอกเพื่อนๆว่าเนี่ยวันเนี้ยได้มาเจอครูมิ้นเจอห้องเรียนนี้ไปบอกเพื่อนๆทั้งออฟไลน์และออนไลน์ออนไลน์ก็คือในเฟซนะคะในไลน์นะคะใน TikTok ไปใส่ให้หมดทุกช่องทางเลยแล้วก็พูดแล้วก็กล่าวไม่ว่าจะพิมพ์บอกหรือพูดเป็นคลิปเสียง ว่า
ครูบี
วันนี้ได้มาเจอกับครูมิ้น
เดี๋ยวครูมิ้นขอแชร์หน้าจอวิธีการโพสต์แบบมืออาชีพให้ทุกคนโพสต์แล้วได้ตังค์นะฮะตอนนี้เดี๋ยวครูมิ้นแชร์หน้าจอให้ดูนะตอนนี้กำลังโพสต์อยู่โพสต์ลงไปแล้วแล้วมันจะทำให้ทุกคนน่ะมีรายได้จากการดูตรงครั้งนี้ด้วยนะ
เสียงครูหายไหมคะ
ที่พระรามสาม
เนาะ
ทั้งจับมือทำแบบเจอตัวและจับมือทำแบบ
บีก็ น่ากำลังพิมพ์
พระรามสาม เอาตอนนี้ไม่ได้ยินเหรอ
ที่ครูมิ้นพิมพ์เฉยๆไม่ได้พูดมั้งคะ
ไม่เมื่อกี้ลืมเปิดไมค์แต่ตอนนี้เปิดแล้วได้ยินหรือยัง
ตอนนี้ได้ยิน
ได้ยินแล้
ได้ยินแล้วค่ะ
วจ้า
โอเค
ได้ยินนะจ้า
อ่ะ ก็ทั้งแบบเจอตัวจับมือทำแบบเจอตัวที่พระรามสาม แล้วเราก็มาที่ สอนไลฟ์สด สร้างรายได้ แบบออนไลน์ และ แบบ จับมือทำเจอตัว ทั้งหมดนี้ เรียนฟรี จะ มี โควต้า มีโควต้าเพียง 10 ที่นั่ง สำหรับใคร สำหรับคนที่ ลงทะเบียนมาก่อน จองก่อน มีสิทธิ์ก่อนนะคะ โอเค ตอนนี้ตรงนี้เราจะต้องใส่ สติกเกอร์ มือชี้ลง เพื่อเราจะใส่ลิงก์ เอาไลน์ OA ก็ได้ เขาจะได้วิ่งเข้าไปหาไลน์ OA ของเรา ถ้าใครไม่มีไลน์ OA ไลน์ส่วนตัวเลยนะ ไปกดลิงก์ คัดลอกลิงก์ ลงมา วาง หรือ ติดต่อ เธอเอาเบอร์ใหม่ให้ฉัน เบอร์ใหม่ให้หน่อยดิ เบอร์ติดต่อ เบอร์ใหม่เบอร์อะไรนะ 0 จำเบอร์ใหม่ไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวจะเอาไปไว้ใน TikTok ด้วยเบอร์ใหม่ ศูนย์อะไร
096
096 132 1963 โอเคนะ แอดไลน์มาเบอร์นี้ได้ด้วย อ่ะจบแล้วนะคะ มีทั้งแบบติดต่อเจอตัวนะคะเรามาดูว่าโพสต์ไหนที่เราคอมเมนต์ไปวางนะทุกคนดูโพสต์นะ เป็นโพสต์นี้จ้ะเห็นไหมคะเปิดมาปั๊บ ไฮไลท์ใครอยากเรียนรู้วิธีการทำรูป AI โมเดลในแอปใหม่ที่เพิ่งเปิดตัว แอป Gemini เพื่อลงทะเบียนเรียนฟรีในห้องเรียนสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยปลายนิ้วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 8 โมงถึง 10 โมง ทุกวันจ้าเดี๋ยวเอาใหม่จ้าเขียนผิด แก้ไขได้ ทุกวัน จ้าเขียนผิด โอเคสนใจใช่ไหม inbox มา หรือทักไปที่ลิงก์ที่อยู่ใต้โพสต์นี้ ตรงข้อความได้เลยจ้าเห็นไหมคะนี่คือ สิ่งที่คุณมิ้นโพสต์ไว้แล้วอยากรู้ไหมว่าในคลิปทำพูดอะไรไว้เนี่ยเห็นไหม นี่ดู น่ารักไหม มีเพลงด้วยนะในคลิปเนี้ย กดเข้าไป อ๋อมันไม่มีเสียงเพราะว่า ถ้า ในเนี้ยมันเพราะอยู่มันเป็นเพลง สิ่งดีๆทุกวันในร่างกายคุณมิ้นไปเอารูปไปวางหนึ่งรูปอะแล้วก็เปิดเสียงมันก็เลยมานะเป็นเพลงนะเราสามารถไปที่เมโลดี้แล้วเอาเสียงมาได้เลยนะซึ่งเราเป็นโพสต์ธรรมดาแต่เรามีเสียงเห็นไหมฮะ และในนี้บอกขอบคุณความรู้ในห้องเรียนสร้างรายได้ด้วยปลายนิ้วเห็นไหมฮะ เชื่อไหมคะว่าห้องนี้เรียนฟรีเห็นไหมข้างบนบอกทัก inbox ได้เลยจ้าเห็นไหม อันเนี้ยเดี๋ยวเราแชร์เข้ามาในห้องนี้นะ วิธีการแชร์เราแชร์แบบนี้ กดเข้ามาในห้อง แล้วเราก็ไปที่ at sign all at all นะ ใครอยากดู ตัวอย่าง การ โพสต์ยังไงให้ได้ตังค์ กดติดตาม ช่อง ครูมิ้น ใน Facebook ด้วย ตามลิงก์นี้เลย อย่างนี้เลยนะคะทุกคน ติ้งอ่ะไปกดดูเลยจ้านี่คือตัวอย่างนะคะตัวอย่างในการโพสต์คลิปเนี่ยน่ารักที่สุดเลยแล้วคราวนี้เราก็กดแชร์ไปทุกห้องนะคะ กดแชร์อ่ะก่อนจะกดแชร์ไปทุกห้องเดี๋ยว เราเอารูปที่เราทำสวยๆอย่างเงี้ย เห็นนะแล้วสองรูปก็ได้นะแล้วก็บอก อยากรู้ วิธี การทำคลิปแบบนี้ พิมพ์ ว่า สนใจมานะคะเพราะมันเป็นไลน์ใช่ไหมล่ะไลน์ส่วนตัวเนี่ย เรา เขาเรียกว่ายังไงอะ ไลน์ส่วนตัวของเราเนี่ยเราทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมหนึ่งเราได้เอา Facebook ของเราให้เขาแล้ว Facebook ของเราข้างล่างแนบลิงก์อยู่เขาจะได้เข้ามาหาเราได้เห็นไหมแล้วก็กดค้างหนึ่ง ไปอย่างนี้เลยนะสวัสดีวันจันทร์ไม่เอาแล้วนะจ๊ะ ไปที่ใครฮะไปทุกห้อง <laughs> เห็นไหม นี่ นะห้องของครูมิ้นนะทุกห้อง ห้องบางห้องก็ไม่ได้นะห้องของบริษัทก็ไม่ได้นะมันต้องไปไม่ต้องห้องบริษัทเอาห้องที่ตัวเองสร้างขึ้นมา ลูกศิษย์ได้ลูกศิษย์เนาะเขาจะได้เนี่ยห้องใต้สายงานครูมิ้นเนี่ยจีย่าเนี่ยได้เป็นตัวอย่าง ห้อง399เนี่ยได้เพราะว่าเป็นคอร์สที่มิ้นสร้างขึ้นมา ห้องสร้างรายได้ในยุค 5G เมื่อก่อนเดือนหนึ่งเดือนละห้องอ่ะ <laughs> เมื่อก่อนนะ สร้างห้องกันเดือนละห้องอ่ะ เสร็จแล้วเราก็สร้างเราก็ส่งให้กับลูกศิษย์อ่ะ เอาเน้นห้องก่อนเห็นไหมตอนแรกเป็นห้องทั้งหมดก่อน แล้วเราก็แชร์ข้างบนนี้มีแชร์ใช่ไหม เราแชร์ไปก่อน นี่คือห้องที่เราสร้างขึ้นมานะเราไม่ได้ทิ้งห้องเหล่านั้นนะเพราะเรายังส่งคลิปส่งรูปส่งอะไรให้เขามันก็จะมีคนเก่าที่อยู่ในห้องอยากเรียนค่ะครูมันจะทักมาที่ไลน์นี้ แม้สนใจค่ะแม้ ว้าวนะในนักเรียนนี่ในห้องนี้เก่งที่คนเลยนะพี่พัฒน์นี่เก่งขึ้นเยอะมากเลยเห็นไหม ขอให้คุณได้ทำอ่ะคุณได้ฝึกอ่ะว้ายใครวะเนี่ยสวยจังเลยอ่ะ โอ้คุณย่าจูเก่งจังเลยเห็นไหมไม่ว่าใครก็เรียนรู้ได้เห็นไหมไม่ว่าใครก็เก่งขึ้นได้อ่ะ น่าคุณปลาโอ้โหน้องปลาสวยเลยน้องปลา เห็นหรือยัง ไม่ว่าคุณเป็นใครอ่ะคุณทำได้หมดโอ้โหไอติมน่ารักจัง นี่คือผลงานในห้องด้วยนะ นี่ไงโอ้โหใครมาเนี่ย พี่แนน สวยจังเลยอ่ะสาวเหนือเอาหุ่นแบบนี้กลับมาให้ได้นะคุณพี่แนนนะ ดีใจอะ ดีใจมีความสุขอะกับเด็กๆที่สามารถทำได้อะ นี่ครูรตีของเรา โอ้โห สาวมั่นนะคะ นี่คนละคอร์สนะ นี่คนละคอร์ส โอ้โห ในตำรวจของเราหล่อมาก เออ นะ เห็นไหม มีคำว่า t2r ด้วยนะ ใส่เลือด t2r เออ ได้ว่ะ ได้ แสดงว่าพี่วิทย์ก็ทำเป็นแล้ว โอ้โห พี่แดง หล่อขั้นเทพเลยพี่แดง โอ้โห พี่แดงของเราหล่อมากนะคะทุกคน ทุกคนไล่ไปดูเพื่อนๆนะ คุณจะมีความสุขกับการที่ได้ดูเพื่อนๆแต่ละคนน่ะ เขาหล่อขึ้นน่ะ เออ ดูสิ ในห้องเรียนนะ เดี๋ยวทุกคนดูตามนะ เพราะว่าในที่แชร์อยู่เนี่ยมันจะช้านิดนึงนะ ในที่แชร์อยู่มันจะช้านิดนึง ทุกคนก็ไปดูในห้องเรียนได้เลยนะ แต่ละคนที่เป็นรูปอ่ะ ที่เขาแชร์อยู่อ่ะ โอ้โห หล่อกันทุกคนเลยอ่ะ แบบ บอกเลยว่าหล่อมาก โอ้ พี่อนุ อุ้ย ทำไมห้องนี้มีแต่ผู้ชายหล่อๆเนี่ย โอ้โห โอ้โห นี่นายทหาร พี่อนุนี่ทหารอากาศเปล่าวะ จำไม่ได้ละ หรือว่าทหารอากาศเนาะ โอ้โห พี่อ้อม รูปนี้พี่อ้อมสวยมากเลยนะ ทุกคนส่งรูปเข้ามามิ้นดีใจอ่ะ ดีใจอ่ะ ที่ลูกศิษย์ทำเป็นแล้วนะคะ ครูบีทำให้ครูบอสลุงกับบอสเคนน่ารักมากนะรูปนี้ ดูดิ เขาใส่ชุดขาวแดงมันเข้ากันเหลือเกินเนาะ ตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมล่ะ ก็กำลังลบรูปอยู่นะพี่เดือนนะ ส่งผลงานเข้ามานะเพื่อนๆนะ ส่งผลงานเข้ามานะ ก็มาจบลงด้วยที่รูปของครูมิ้นนะฮะ กับอาจารย์กฤษนะ ขอยืมแฟนเขามาใช้แป๊บหนึ่งนะ ขอยืมแฟนของอะไรนะ โกสุเจินมาใช้แป๊บหนึ่งนะฮะ พอดีวันนั้นมีถ่ายรูปคู่กับอาจารย์กฤษก็เลยลองมาทำดู ลองดูสิเขาเปลี่ยนรองเท้าให้ครูมิ้นด้วยอ่ะ เราต้องไปซื้อรองเท้าแบบนี้แล้วล่ะ รองเท้าแบบสีดำแบบนี้เลย น่ารักดีเนาะ ใส่แล้วน่ารักดี โอเค นะ ทุกคนนะ วันนี้สมบูรณ์แบบมากเลยนะ ก็จบลงแล้วนะคะ